น่าจะตัวเล็กนะ ตัวไม่สวย พวกกุ้งตกปลา เนี่ย กุ้งเขาไปตกปลา เอาไว้ก่อน เผื่อใครต้องการ มาอีกแล้วตัวนี้ตัวสวยกว่าเมื่อกี้เยอะ น่าจะเป็นไอ้นี่กุ้งนาง การสาวอาจจะไม่ถนัดเพราะว่าเอากล้องคาดอกไว้ โอ้ กลายเป็นไอ้โข ไอ้จิโก เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะปล่อยไว้วางทีหลัง เมื่อวานก็ปล่อยไปตัว แต่มันเล็กกว่านี้ คงไม่เป็นไรนะปล่อยไปแล้วคงไม่เป็นไร คงไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ เราสบายใจทำไป มาอีกหนึ่ง ถ้าเป็นเบ็ดลอกไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นนางลอยนี่ถ้าติดแล้วดิ้นอย่างนี้นะมั่นใจได้เลย อยู่ นอกจากเจอกุ้งนิ่มอ่ะมันอาจจะหลุดได้เพราะว่ามันฉีก นี่สายสวยด้วย โอ้ยดูมัน นี่มองใกล้ๆดิมัน สุดยอดเลยอ่ะ อ้าวเฮ้ยมันไม่ไปเลย ติดกล้อง ฝนก็กำลังจะมาแล้วครับท่านผู้ชมดูทางนู้น มามืดแล้วนะ ถ้ามันย้อนถ้ามันมาแถวนี้นะแล้วมันมาไปรวมกันเมื่อไหร่นะ ตกแน่นอน มาแล้วมาแล้ว สักตัวสองตัวลุงเหน่งก็จะพอก่อนแล้ว ไม่ไหวดูเรือมันวิ่งด้วยนะ ดูดิ โอ้ยคลื่น เนี่ยเรือเนี่ยคลื่นจะใหญ่มากคลื่นน้ำลึก ชักจะเมาแล้ว <laughs> เนี่ย งดงาม งดงามงดงาม อมตะที่สุดเหยื่อเนี่ยคือไส้เดือน ไม่ต้องไปโหยหาอย่างอื่นเลย ลุงเหน่งก็ใช้แต่ไส้เดือนนี่แหละ เขาบอกว่าลุงเหน่งใช้อย่างอื่นไม่เป็นมั้งเออ ก็เป็นอยู่กันใช้กุ้งฝอยพวกอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ชอบที่สุดก็คือเนี่ยไส้เดือน ไปขุดไปหามาเล็บๆเสียหมดแล้ว ถ้าไม่มีจริงก็ต้องไปซื้อเอาไส้เดือน แต่กุ้งฝอยมันก็ไม่ใช่จะกินตลอดไป ก็กินบ้างไม่กินบ้าง กุ้งฝอยเป็นบางน้ำ แต่ไส้เดือนเนี่ย ปีนึงจะมีหยุดไม่กินไส้เดือน คือกินน้อยที่สุดก็จะครั้งสองครั้งเอง นอกนั้นก็ตกใช้ไส้เดือนได้ตลอด ไม่ว่าจะน้ำอะไรก็ไส้เดือน มีตัวเล็ก น่าจะใช่นะ ตัวน้อย <laughs> กุ้งหรือเปล่าน่าจะเป็นกุ้งอยู่ ลักษณะดิ้น ดูเนี่ย โอ้โห ตัวแค่นี้ อันนี้ก้อยหนึ่ง นะครับ เติบโต ไปเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ได้นะห้ามเป็นกำนันนะ ได้แค่ผู้ใหญ่พอ เดี๋ยวได้อีกสักตัวพอละ ได้ไม่เยอะหรอกกุ้ง น้ำอย่างนี้ งงๆอยู่เหมือนกัน เมื่อวานยังไหลแรงอยู่เลยวันนี้นี่อีกแล้ว อีกสักตัวหนึ่ง สักตัวหนึ่งแหม หายากเหลือเกิน ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ย ถ้าใช่ก็ยุติด้วยตัวนี้แหละ ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมลุงเหน่งแห่งบ้านสามน้ำ ก็รับชมกันเป็นประจำ อย่างนี้ติดหนวดนี่ คลาดเลยไม่อาบน้ำ ก็รับชมกันได้เป็นประจำนะแล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่ได้ทำคลิปมา <laughs> หลายวันอยู่เหมือนกันนะ ฝนตก ผักตบเยอะก็เลย ออกตกไม่ได้ วันนี้ออกมาได้ก็ น้ำเปลี่ยนอีก งงไปหมดแล้ว ขนาดอยู่ใกล้แม่น้ำนะอยู่กับแม่น้ำนี่ยังงงเลย ตารางน้ำก็แค่ ช่วยให้เราคาดคะเนได้ แต่ถ้าตามหลักความจริงแล้วบางทีน้ำข้างบนมันไหลลงมาเงี้ย ถ้ามันมาสมทบ กับน้ำที่เราดูตารางน้ำไว้เนี่ยสมมติน้ำไหล อ่อนๆเงี้ย อันนี้ฝนตกมากๆน้ำข้างบนลงมาก็เลยกลายเป็นว่า หน้าน้ำไหลแรง ส่วนหน้าดินไหลช้าอะไรเงี้ย ซึ่งก็ตกยากตกลำบากอยู่ ต้องหมั่นคอยดูน้ำอยู่ตลอด ไม่งั้นพลาดถ้าพลาดแล้วโอกาสได้กุ้งก็น้อยลง หรือบางทีก็อาจจะไม่ได้เลย ก็ต้องดูกันไปตามสถานการณ์ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ลุงเหน่งก็ขอฝาก คลิป ธรรมชาติธรรมชาติไม่ได้ เรียกอะไรอ่ะไม่ได้สารปั้นแต่งหรือคอนเทนต์อะไร ไม่ได้จัดฉาก ก็นี่แหละตามธรรมชาติตกกุ้งจะได้หรือไม่ได้ก็แบบนี้แหละ ไม่ได้ไปแต่งเติมอะไรก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ คลิปหน้าไปพบกันใหม่ ดูหน้าหน่อยดิ โอเคครับ สวั <laughs> สดีครับ เนี่ยทำเขื่อนกันอยู่นี่ ยาวเลย วันนี้วันอาทิตย์เขาหยุดไง ก็ได้ตกแต่ถ้า วันธรรมดาเขา ตอกเขื่อนกันก็ ไม่ค่อยได้ตกสักเท่าไหร่แต่บริเวณนี้ต้องไปที่อื่น เพราะว่าตรงนี้เวลามันสะเทือนอ่ะเขาตอกเข็มมันสะเทือนแล้ว กุ้งมันตกใจ มันก็จะล่น ไม่กินเหยื่อแล้วมันก็ล่นหนี หมายถึงลงลึกหรือจะซุกตามตอตามหินอะไรเงี้ย ก็เลย กุ้งไม่กินก็เลยต้องย้ายไปตกที่อื่น ไปแล้วครับบ๊ายบาย